ต้มเนื้อบ้านบ้านปราสาทเยอ ตำบลปราสาทเยออำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับมีข้าวสวยมานำพร้อม มื้อนี้กินข้าวสวยเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านปราสาทเยอตำบลปราสาทเยออำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ อยู่เยื้องๆกับอบตปราสาทเยอนะครับอบตปราสาทเยออยู่ทางด้านโน้นนะครับ ร้านนี้เพิ่นเฮ็ดต้มแซ่บเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิมาสั่งเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะสวัสดีครับแม่ค้า
สวัสดีค่ะเอาอย่างคะ
ครับมื้อนี้เอาต้มแซ่บๆคือเก่าเด้อ
ค่ะ
ต้มบ่แม่นต้มขมเลยต้มแซ่บ
จ้า
ต้มเปรี้ยวๆเขาเอิ้นต้มแซ่บแม่นบ่
แมนค่ะ
อ่าผมเอาต้มแซ่บผมเอาต้มแซ่บถ้วยหนึ่งข้าวสวยจานหนึ่ง แล้วก็เอาใส่ถุงเมื่อ อีกถุงหนึ่งเด้อโอเคแซ่บๆเด้อ
ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคเอาขอบคุณครับเอาเดี๋ยวคุณผู้ชมผมก็สิมานั่งกินแล้วล่ะบาดนี้นี่ละมองนั่งเพิ่นเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้เดี๋ยวสิกินให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ พี่น้องครับมื้อนี้มากินต้มเนื้อนะครับ พี่น้องครับ ผมเป็นคนที่มากินต้มเนื้อเด้อครับ พี่น้องครับ ต้มเนื้อบ้านบ้านปราสาทเยอ ตำบลปราสาทเยออำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับมีข้าวสวยมานำพร้อม มื้อนี้กินข้าวสวยเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้เบิ่งเด้อครับเบิ่งต้มเนื้อเพิ่นเนื้อเนื้อเพิ่นเนี่ยงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ พี่น้องครับ ร้านต้มเนื้อของ อำเภอไพรบึงเฮาแต่ว่าพิกัดร้านเพิ่นเด้อครับพี่น้องครับเบิ่งเนื้อเพิ่น พิกัดร้านนี่อยู่บ้านปราสาทเยอเด้อครับพี่น้องครับ พิกัดร้านต้มเนื้อต้มแซ่บอร่อยอร่อยนะครับ บ้านปราสาทเยอตำบลปราสาทเยออำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิมาลองซีมให้พี่น้องเบิ่งกับข้าวสวยเด้อครับเด้อต้มเนื้อ ของแซ่บนะครับต้มเนื้อแซ่บๆครับพี่น้องครับ บ้านปราสาทเยออำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ตรงข้ามเอ่อเยื้องๆนะครับอยู่เยื้องๆอบตปราสาทเยอนะครับ พี่น้องครับ เนื้อเพิ่นนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่เนื้อเอ็นเนื้อเขาเอิ้นว่าเอ็นแก้วอย่างงามเลยครับพี่น้องครับเบิ่งครับ อือหืออ่ะซีมมันก็เด้อพี่น้อง อือหือ อืม จังซี่เลยพี่น้อง มื้อนี้กินต้มแซ่บเด้อครับบ่แม่นต้มขมมื้อนี้ มื้อวันก่อนนั่นกินต้มขมไปแล้วมื้อนี้นี่กินอ่าเขาเอิ้นว่า ต้มแซ่บนะครับ พี่น้องมันสิเปรี้ยวๆนะครับ พี่น้องเบิ่ง อ่าเอ็นเนื้อ เอ็นแก้วนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ โอ้ โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง อือหือ อืมอืม โอ้แซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ สรุปว่าร้านนี้แซ่บด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะขอตัวกินแบบแซ่บๆอร่อยอร่อยนะครับ พี่น้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ